เกิดปฏิกิริยาทั้งในและนอกพรรคพลังประชารัฐขึ้นมาทันทีนะคะ ภายหลังจากที่คุณไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมา คุณไพบูลย์พูดชัดค่ะพรรคพลังประชารัฐจะไม่จับมือกับพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล เนื่องจากรับไม่ได้ในหลายนโยบายของทั้งสองพรรคโดยคุณไพบูลย์ได้กล่าวตอนหนึ่งในการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะคะ โดยระบุว่าการที่บางพรรคไปกล่าวอ้างต่างๆนานา หรือมีกระแสข่าวเผยแพร่ออกมาจนกระทั่งเป็นความเข้าใจผิดว่าพรรคเราไปมีดีลร่วมกับพรรคเพื่อไทยหรือพรรคก้าวไกล ขอแถลงในวันนี้ว่าไม่จริง และเราไม่ประสงค์จะร่วมมือใดๆ ทันทีที่การแถลงข่าวจบลงนะคะ คุณไพบูลย์ถูกตั้งคำถามตามมาทันทีค่ะ ว่าการแถลงข่าวครั้งนี้ได้มีการพูดคุยกับหัวหน้าพรรคคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคแล้วหรือไม่ นอกจากนี้นะคะ เรื่องดังกล่าวเนี่ยดูเหมือนจะเป็นการขัดแย้งหรือเป็นการสวนทางกับก่อนหน้านี้ที่พรรคพลังประชารัฐเคยประกาศนโยบายพาก้าวข้ามความขัดแย้งด้วยหรือไม่ แต่คุณไพบูลย์นะคะก็บอกกับสื่อเขายินดีที่จะรับผิดชอบคำพูดของตัวเอง ขณะที่วันนี้ค่ะที่พรรคเพื่อไทยค่ะคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะได้ออกมาแถลงข่าวโดยยืนยันว่าการที่คุณไพบูลย์ออกมาพูดเช่นนั้นนะคะถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะเพราะก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยได้มีการประกาศจุดยืนมาโดยตลอดว่าพรรคนะคะมั่นใจว่าจะชนะเลือกตั้งแบบแลนสไลด์จะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวและไม่ต้องการจับมือกับพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติ ปฏิกิริยาจากคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ส่งสัญญาณออกมาเช่นนี้นะคะก็ต้องถือว่าน่าสนใจค่ะแต่ที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็คือสัญญาณจากคนกันเองค่ะเพราะว่าล่าสุดคุณสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในฐานะแกนนำพรรคพลังประชารัฐค่ะทั้งคู่ออกมาประสานเสียงนะคะว่าไม่รู้เรื่องด้วยและเรื่องนี้ก็ไม่ใช่มติของพรรคแต่เป็นความคิดเป็นความเห็นของคุณไพบูลย์เพียงคนเดียว อย่างไรก็ดีนะคะการที่คุณไพบูลย์ออกมาส่งสัญญาณเช่นนี้ค่ะส่วนหนึ่งเป็นเพราะไม่ต้องการให้กระแสดีลลับบั่นทอนคะแนนนิยมของพรรคพลังประชารัฐและอาจประเมินได้ว่ากรณีเรื่องกระเป๋าเงินดิจิทัลนะคะกำลังทำให้พรรคเพื่อไทยค่ะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงรวมถึงนะคะยังต้องการที่จะเอาพรรคพลังประชารัฐแยกออกมาจากพรรคก้าวไกลที่กำลังถูกเชื่อมโยงในเรื่องของการเสนอแก้ไขมาตรา 112 อย่างไรก็ดีค่ะในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะก็ไม่ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนในเรื่องนี้นะคะเรื่องดีลลับระหว่างพรรคพลังประชารัฐพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลค่ะ ดังนั้นนะคะจึงทำให้เป็นคำถามที่ถูกขมวดปมและคาดว่านะคะจะยืดระยะทอดยาวไปจนถึงหลังเลือกตั้งเลยล่ะค่ะ